อ่ะสวัสดีครับ พบกับ Kru Golf นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาอธิบายเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อันนี้เป็นสื่อของ สำนักพิมพ์พวนะครับ ชั้นม ห้า นะใครนักเรียนที่ศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ จะดูในเนื้อหาชิ้นนี้ก็ได้นะครับ หรือจะดูในเรื่องของ บี แอล ที วี ก็ได้นะครับ อันนี้ดูประกอบกันได้หมดเลยเนาะ เรามาดูเนื้อหานะครับว่ามีอะไรบ้างการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเรามาดูผังการเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าเรามีเรื่องอะไรที่ต้องเรียนรู้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ พื้นฐานนะครับ ที่จะต้องเรียนรู้นะ คือตรงนี้นะ พื้นฐานนะครับ แล้วก็ การรักษาสิทธิผู้บริโภคนะครับ เรื่องแล้วก็เรื่องของกฎหมาย นะครับ อ่าโอเคไม่ติดอ่ะโอเค เรื่องของกฎหมายนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้เนาะ นะครับว่า เราเนี่ย นี่อ่ะเลขสามครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับผู้บริโภคอ้าวเรามาดูพื้นฐาน พื้นฐานสิทธิ์ก่อนนะครับ ลบเลยแล้วกันเนาะพื้นฐานสิทธิ์นะครับ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับ อ่าก็จะมีสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคสากลนะครับ ที่ต้องรู้ สิทธิพื้นฐานผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคก็ต้องรู้นะครับ ความหมายอ่าคืออะไร นะครับ การรักษาสิทธิ์ก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับการรวมพลังอ่านะครับ ข้อควรปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กฎหมายคุ้มครองพระราชบัญญัติ เดี๋ยวเราไปเรื่องแรกดีกว่าเนาะ อ่ะสิทธิพื้นฐานนะครับของ ผู้บริโภคนะครับ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ความหมายของผู้บริโภคก็เลย ผู้บริโภคคือผู้ซื้อสินค้าครับ ผู้ใช้สินค้าหรือบริการสิทธิของผู้บริโภคขั้นพื้นฐานมีสองแบบ คือ หนึ่ง สิทธิของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคครับ ข้อสองก็คือสิทธิของผู้บริโภคตามมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับ ใจความง่ายๆของผู้บริโภคก็คือเราเป็นผู้ เราเป็นผู้ซื้อนะ เราเป็นคนซื้อนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเราจะไปซื้อของอะไรเงี้ยก็คือผู้บริโภคแล้วนะครับ และสิทธิก็จะมีอยู่สองอย่าง อย่างสากลเนี่ยข้อสองก็คือมาตรฐานทั่วโลกเลยที่เขาใช้กันนะ แล้วก็พระราชบัญญัติอันนี้ก็เป็นของประเทศของเรานะครับ ก็จะมีพระราพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือคุ้มครองตัวเราเนี่ยหลังเราจะซื้อโทรศัพท์มือถือ เครื่องนึงนะครับ มาก็ต้องมีดูแล้วว่า มัน เราจะได้สิทธิอะไรบ้างอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะ อย่างสิทธิผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อ่ะก็คือหนึ่งคุณจะต้องมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้า นี่ข้อนี้เลยติ๊กถูกไปให้มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้านะครับแน่นอนเราต้องเลือกสินค้าใน แบบที่เรามีมีสิทธิ์ที่จะเลือกอ่ะเราจะเลือกตามใจของเราก็ได้นะครับนี่คือ สิทธิของเรานะ ข้อที่สองนะครับได้รับความปลอดภัยในการใช้บริการสินค้าสินค้านั้นเนี่ยมันต้องได้รับความปลอดภัย นะครับหรือจะเป็นถ้าเป็นสินค้าที่เป็นวัตถุอันตรายคุณจะต้องมี กำกับเอาไว้ชัดเจนว่าใช้แบบไหนแล้วก็ควรระวังคืออะไรเงี้ยในตามฉลากของสินค้าเงี้ยนะครับเพื่อที่เราเอาไปใช้เราได้เกิดการปลอดภัยหรือผู้ซื้อเนี่ย ผู้ขายให้กับเราเนี่ยจะต้องแนะนำวิธีการหรือการเก็บรักษาอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยซื้อไปแล้วรู้จักวิธีรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ย นะครับนี่คือสิทธิ์ที่เราควรที่จะได้ นะครับแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานะครับอ่าเช่นอะไรครับในการทำสัญญาที่ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของคุณภาพหรือเรื่องของราคานะเราจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่ที่ มีราคาอย่างนี้นะครับมันก็ต้องดูแบบไม่เวอร์เกินไปอย่างเงี้ยสมมติในท้องตลาดขายอยู่เท่านี้นะครับก็ไม่ควรที่จะแบบโอ้โหขึ้นไปเป็นร้อยเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าชิ้นที่เขาขายกันอยู่ในณปัจจุบันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าถ้ามันขึ้นอย่างนั้นก็คือการเกิดการเอารัดเอารัดเอาเปรียบมาอันนี้มันก็เกินไปอันนี้ก็ไม่ควรเนาะ ต่อไปนะครับได้รับพิจารณาและลด และชดเชยความเสียหายนะครับอันนี้ก็ ต้องดูด้วยว่าสินค้าบางอย่างก็จะมีเรื่องของ ประกันนะครับเรื่องความเสียหายภายในเท่าไหร่ภายในหนึ่งปีสามปีหนึ่งเดือนอันนี้แล้วแต่นะครับก็ดูสินค้าแต่ละประเภทด้วยนะครับว่ามีการคุ้มครองไหม สมมุติพัง ให้เวลาหนึ่งเดือนหนึ่งปีในการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสินค้าได้อย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือสิทธิของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคเนาะ อ่าสิทธิของผู้บริโภคตามมาตรฐานสากลนะครับ อันแรกเลย นะครับ อ่าสิทธิของผู้บริโภคโดยสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคสากลนะครับก็คือข้อแรกสิทธิที่จะได้ความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ เหมือนกับพระราชบัญญัติกรณีแล้วเนาะสิทธิในการเลือกสินค้าและบริการในราคายุติธรรมอ่ะอันนี้ก็คล้ายกับอันบนเลยเมื่อกี้นี้เนาะสิทธิที่แสดงความเห็นนะครับเพื่อให้ได้รับประโยชน์ที่พึงได้เออเราต้อง มีความเห็นได้นะออกความเห็นได้นะครับเพื่อที่ประโยชน์ที่เราควรที่จะได้อะในสินค้าสินค้าชิ้นนั้นน่ะนะครับแล้วก็สิทธิที่จะได้รับความรู้อันจำเป็นต่อการบริโภคเออเราจำเป็นต้องรู้นะว่ารู้วิธีใช้วิธีเก็บรักษาวิธีรับประทานอย่างเงี้ยอ่าและข้อห้ามต่างๆอย่างเงี้ยคือมันต้องเราต้องรู้นะครับผู้ขายอาจจะต้องแนะนำเราหรือชิ้นนั้นหรือผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยที่มันมีความอันตรายหรือมีราคาแพงอะไรเงี้ยก็จะต้อง มีการแบบบอกไว้เนาะว่าควรที่จะทำยังไง นะครับวิธีการเก็บรักษายังไงแบบเนี้ยนะครับเราจำเป็นต้องรู้นะ นะครับ อ่าต่อไปเลย อ่ะมาดูกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมีอะไรบ้างนะครับ อ่ากฎหมายที่คุ้มครองผู้บริโภคคือมาตรฐานที่ตั้งไว้ครับเพื่อไม่ให้ผู้ผลิตเอาเปรียบนะครับผู้บริโภคในด้านต่างๆครับเราดูมีอะไรบ้างนะ อ่าพระราชบัญญัตินะครับคุ้มครองผู้บริโภคจะคุ้มครองผู้บริโภคในด้านต่างๆและนี้ด้านการโฆษณาที่เกินจริงอ่าเราเช็คเลยครับโฆษณาอะไรที่มันเกินจริงนะครับมันเวอร์วังเกินไปนะ นะครับ ด้านฉลากสินค้า อ่าฉลากสินค้ามีการรับประกันไหมจากหน่วยงานการตรวจสอบที่เชื่อถือได้ที่เป็นมาตรฐานอย่างเงี้ย มันมันมีมาตรฐานไหมถ้ามีมาตรฐานที่ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วครบถ้วนเอออันนี้ซื้อได้นะครับ ด้านสัญญาระหว่างผู้ประกอบธุรกิจและผู้บริโภคเอออันนี้ก็มีเรื่องของสัญญาเงี้ยเห็นไหม นะครับแล้วก็การคุ้มครองโดยประกันอื่นๆก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละสินค้าแต่ละชนิดมันมีไม่เหมือนกันการคุ้มครองก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับก็ต้องดูแต่ละองค์ประกอบตรงนั้นด้วยว่า มีการคุ้มครองประกัน โดยประการอื่นๆอะไรบ้างนะ อ่ะต่ออยู่นะครับ พระราชบัญญัติขายตรงและ ตลาดแบบตรงนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าคือการให้ผู้บริโภคนะครับจากผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีการขายผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือผู้จำหน่ายอิสระนะครับซึ่งเสนอสินค้าต่อผู้บริโภคโดยตรงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นะครับอันนี้ ขายแบบตรงนะครับการขายตรงคืออะไรก็เช่นกันบอกขายแบบตรงๆเลยบอกผมมีสินค้าชิ้นนี้คุณสนใจไหม ราคาเท่านี้นะ อย่างนี้นะครับเออ นะเดี๋ยวก็ต้องดูด้วยว่าราคามันเวอร์วังหรือเปล่านะ อ่ะต่อไปเลยนะครับ อ่าบทลงโทษนะครับการดำเนินคดีนะผู้ประกอบธุรกิจตามกฎหมายเมื่อผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธินะครับ ผู้ประกอบการจะต้องได้รับโทษนะครับตามกฎหมายไปตามกรณีก็จะมีทั้งโทษทั้งจำคุกนะครับแล้วก็เสียค่าปรับหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการรักษาสิทธินะครับและหน้าที่ของผู้บริโภค ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้บริโภคก่อนและหลังซื้อสินค้านะ อันนี้เราเราเป็นคนซื้อเราดูว่าข้อปฏิบัติมีอะไรบ้างนะข้อแรกเลยก่อนซื้อนะครับอันนี้ข้อก่อนซื้อก่อน ตรวจดูฉลากนะครับสินค้าอย่างละเอียดอ่า ติ๊กถูกให้ตรงข้อนี้เลย เช็คก่อนซื้อ มันได้คุณสมบัติหรือมันมีสินค้าที่เราต้องการไหมเราต้องเช็คดูให้ดีเช็คดูอย่างละเอียดเลยว่ามันโอเคไหมที่เราจะซื้อไปเนี่ยนะครับหาข้อมูลมาก่อนแล้วก็มาดูของจริงๆที่ร้านอย่างเงี้ย สอบถามข้อมูลนะครับสอบถามข้อมูลคุณภาพของสินค้าก่อนใช้ จำเป็นต้องรู้ครับว่าไอ้สินค้าที่เราเอาไปเนี่ยมันมีคุณภาพแบบไหนใช้อะไรได้บ้างอย่างเงี้ยต้องสอบถามคุณภาพและสินค้าอยู่ในดีไหมอยู่แบบสมบูรณ์หรือเปล่านะต้องเช็คดูนะครับ ต่อไปศึกษาเงื่อนไขหรือข้อจำกัดของสินค้าอ่าอันนี้ก็จำเป็นที่เราต้องไปดูก่อนเลยว่าเราจะเลือกซื้อสินค้าชนิดหนึ่งเงื่อนไขมันมีอะไรข้อจำกัดในการใช้มีไหม ตรวจเช็คดูให้ดีๆนะครับต่อไปไม่หลงเชื่อนะครับคำโฆษณาของสินค้าหรือบริการเอออันนี้ก็ไม่ควรที่จะหลงเชื่อเนาะ นะครับ เชื่อได้บ้างนะแล้วสุดท้ายเรามันต้องไปดูต้องไปศึกษาประกอบการจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยก่อนที่เราซื้อเราต้องไปเช็คไอ้สี่ข้อนี้ก่อนอะว่ามัน มันโอเคหรือเปล่า นะหลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับเราไปดูตอนหลังซื้อดิเราซื้อมาแล้วเป็นยังไงบ้างข้อแรกครับเก็บหลักฐาน ต่างๆจากสินค้าซื้ออะไรมาก็ตามแต่ใบเสร็จใบประกันกล่องพัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเก็บเอาไว้ก่อนกันในเมื่อกรณีที่สินค้า เสียหายหรือมีปัญหาเราจะได้เอาไปพูดง่ายเอาไปเคลมได้ครับนะครับเอาไปเคลมได้เอาไปเปลี่ยนได้ เก็บหลักฐานที่นั้นไว้ดียิ่งมีราคาแพงก็ยิ่งต้องเก็บเอาไว้เลยนะครับ ต่อไปร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับตรวจสอบคุณภาพนะครับตรวจสอบคุณภาพ และปริมาณของสินค้านะครับหน่วยงานอะไรที่เกี่ยวข้องก็ตามแต่นะครับอาจจะมีบริษัทที่เขาเป็นบริษัทใหญ่อยู่นั้นอยู่แล้วหรือหน่วยงานอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับให้เขาตรวจสอบดูนะถ้ามันมีปัญหานะครับ ต่อไปหากพบว่าถูกละเมิดสิทธิสามารถร้องเรียนหน่วยงานสคบหรืออย.ก็ได้นะครับ search เข้าไปเลยหน่วยงานพวกนี้นะครับนี่ น่าจะตามอินเทอร์เน็ตอีกเปิด Google น่าจะมีนะแบบศึกษาหาไปถ้ามันมีปัญหาหรือมันถูกล่วงละเมิดแล้วนี่เราสามารถแจ้งเรื่องได้นะครับ อ่ะต่อเลยนะ การรวมพลังของผู้บริโภคนะครับอ่าคืออะไรนะครับนี่เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้ว ก็คือมีการสร้างเครือข่ายกระจายความรู้สู่ผู้บริโภคจากชุมชนสู่ตำบลหรืออำเภอหรือจังหวัดในรูปแบบต่างๆนะครับก็คือหนึ่ง อาสาสมัครคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับอสคบนะครับสอง จัดกิจกรรมชุมนุมเยาวชนคุ้มครองผู้บริโภคอ่าหนูน้อยสคคบอันเนี้ยก็จะมีกิจกรรมเขาน่าจะมีอยู่แล้วนะทุกปีนะครับ ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคในสถานศึกษา อ่าอันนี้ก็ดีนะก็ถ้าเปิดชมรมอย่างนี้ก็ดีนะ สมาคมเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคอ่าโอเคนี่เปิดเป็นสมาคมเปิดเป็นอย่างเงี้ยอย่างอย่างข้อสามเนี้ยเปิดชมรมเราจะมีวิชาชมรมแม่วิชาเลือกเรียนเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราได้เรียนรู้หรือมีผู้ที่มีความรู้เนี่ยเอามาสอนเราในการบริโภคสินค้าเพราะว่าเราต้องซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงยังไงเราได้ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ มีความรู้เกี่ยวกับ สินค้าหรือบริโภคที่เราที่เราต้องไปซื้อมาใช้เนี่ยในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับเราครับและเราก็จะรู้เนี่ยวิธีการต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเรารู้ว่ากฎหมายเป็นยังไงเรารู้ว่าเราควรที่ได้รับสิทธิอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ นะครับเพราะฉะนั้น การมีชุมนุมในโรงเรียนเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ในระดับโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆเนี่ยก็เปิดมาเพื่อที่ให้นักเรียนเข้าไปเนาะศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ นะครับแล้วก็นี่ทั้งหมดทั้งมวลครับในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับวันนั้นเราเป็นผู้บริโภค ศึกษาเรื่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะกับนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการใช้ชีวิตประจำวันนะครับของนักเรียนทุกคนเลยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องของอะไร นะครับจะเป็นเกี่ยวเรื่องของอะไรอีกนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ